สวัสดีประชาชนชาวไทยประชาชนชาวโลกทั้งหลายนะครับ ประชาชน ผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ขอต้อนรับสู่ช่องยิปซีสถานแมจิกนะครับช่องที่ จะเรียกว่าดูดวง เต็มๆก็ไม่ทั้งหมดนะครับเป็นการวิเคราะห์แล้วก็ตีความไพ่นะครับ ดวงชะตานะครับเหตุการณ์ที่มันจะเกิดขึ้น ต่อจากนี้จะเป็นยังไงขณะนี้เจอเหตุการณ์แบบนี้จะทำยังไงนะครับ มีหลายศาสตร์ที่รวมอยู่ในการดูครั้งนี้นะครับวันนี้มาเปิดไพ่คนที่เกิดวันพฤหัสนะครับพฤหัสบดีประจำวันที่ 26 นะครับธันวาคม 2567 นะครับ ก็ณโอกาสนี้ก็ขออวยพรนะครับ ให้ท่าน ย่างเข้าสู่ปีใหม่ อย่างมีความสุขอย่างมีกินอย่างมีใช้อย่างเหลือเฟือนะครับด้วยบุญทานด้วยบารมีที่ท่านสั่ง และสร้างธรรมขอให้บุญบารมีทุกท่านให้ผ่านพ้นโชคมีกิจผ่านพ้นสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายไปสู่วันใหม่สู่ปีใหม่เดือนใหม่ ให้มีความสุขสมบูรณ์นะครับ มาดูไพ่กันครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ชมครับ อันแรกก็ระห่ำมาเลยครับ แจ็คดาบนี่หมายถึงว่า มันร้อนสุดๆแล้วอะมันทนไม่ไหวแล้วอะ คือยังไงว่าต้องฉะยังไงก็ต้อง เล่นมันแล้วล่ะ ยังไงก็ลุยไว้ก่อนแล้วล่ะเนี่ยอยู่ในช่วงอารมณ์ร้อนมุทะลุนะครับตอนนี้สถานการณ์เนี่ย ดูตัวที่สองดูส่วนส่งผลก็ยังเป็นดาบนะครับเพราะฉะนั้น โปรดตั้งสติ นะครับโปรดตั้งสติ คิดถึง ความได้เปรียบเสียเปรียบความคุ้มกับไม่คุ้มที่ท่านจะทำลุยมันเข้าไป เอาชนะใจตัวเองให้ได้นะครับ ตัวที่สาม สามไม้เท้า ตัวที่สี่ จัติกเห็นไหมครับ มันเหมือนมีเรื่องของการตัดสินใจอะไรบางอย่างนะครับที่มีผล กับท่านนะครับ เนี่ยเห็นไหมนี่ออกดื้อๆด้วยนี่เถียงเนี่ยพูดนี้ยังเถียงในใจเนี่ย8 เหรียญการเงินดี The Wheel of Fortune 9 เหรียญ ดีดี 8 ถ้วย และควีนถือไม้เท้านะครับไพ่ใหญ่คือ Justice Wheel of Fortune Justice และ Wheel of Fortune เนี่ย ตามสถิติของผมที่ดูมาเนี่ยมันคือไพ่ของการปรับเปลี่ยนมันถึงอย่าง มันจะมีอยู่4ใบครับใบแรกนี้จะเป็น Judgment นะครับใบแรกจะเป็น Judgment ใบที่2ก็กงล้อ ตรงนี้แหละครับใบที่3คือ Temperance และใบที่4คือ Justice นะครับทั้ง4ใบเนี่ย มีความแตกต่างกันตรงที่ว่า ถ้าเป็นเรื่องของ โชคชะตา นำพาท่านบุญหรือกรรมนำพาท่านให้ไปเจอสิ่งดีหรือสิ่งไม่ดีทั้งหลายเนี่ยก็จะเป็นไพ่ Judgment นะครับ Judgment กับไพ่กงล้อกงล้อมันก็เหมือนกงกรรมกงเกวียนนะครับเปรียบเทียบอีกทีกงกรรมกงเกวียนมันมีหมุนขึ้นหมุนลงมันเหมือนช่วยชีวิตของท่านอาจจะขึ้นหรือจะลงเนี่ยมันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของท่านนะ โดยเฉพาะ Justice อ่ะมัน เรียกว่า 70% น่ะมันเกิดจากการตัดสินใจของท่านที่ชีวิตท่านจะเปลี่ยนไปอีกเรื่องเป็นไปอีกอย่างอยู่ที่การตัดสินใจของท่านว่าท่านจะตัดสินใจยังไงนะครับแต่ก็มีโชคชะตามาเกี่ยวข้องด้วยเพราะมี White The Wheel of Fortune เนี่ยนะครับตัวนี้มันหมุนขึ้นหรือหมุนลง มันกำลังจะหมุนขึ้นในความคิดผมเห็นตามไพ่เนี่ยทุกอย่างมันจะดีเพียงแต่ว่าท่านต้องเอาชนะศัตรูที่ร้ายกาจที่สุด ก็คือศัตรู ที่อยู่ในตัวท่านเองนะครับอีกด้านหนึ่งของตัวท่านนะครับมันจะพาท่านไประห่ำ พาท่านไปเจออะไรที่ มันเหมือน บททดสอบครับอย่าเรียกว่าอุปสรรคเรียกว่าบททดสอบ นะครับ ท่านต้องตัดสินใจอยู่บนเหตุและผล หรือจะใช้อารมณ์ตัดสินใจก็คือใช้ดาบนี่แหละ5ดาบเนี่ย คือตัวปัญหานั่นคือความทิฏฐิ ความรั้นความดื้อ ไม่เชื่อ ฟังแต่ไม่เชื่อฟังแต่ไม่ทำตาม5ดาบเนี่ย5ดาบทำเหมือนอยู่ในช่วงที่ทำอะไรแล้วมันไม่เข้าตาไม่เข้าตาคนนู้นไม่เข้าตาคนนี้ท่านไม่ต้องสนใจไม่เข้าตามันก็เรื่องของมัน มันไม่ชอบเราก็เป็นปัญหาของสมองมันไม่ใช่ปัญหาของสมองเรา มันอยากมีปวดหัวเสียเป็นเก้าให้มันอิจฉามันตาร้อนไหมปัญหาของมันไม่ใช่ปัญหาเรา นะครับ เราแค่อยู่ในช่วงจังหวะ หัวเลี้ยวหัวต่อก็ว่าได้นะครับถ้าท่านตัดสินใจพลาดชีวิตท่านเปลี่ยนไปอีกเรื่องหนึ่งเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องตัดสินใจด้วยมีสติและน้ำหนักนะครับความสมดุล เหตุและผล มันคุ้มหรือไม่คุ้ม ดีหรือไม่ดีได้หรือเสียเนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับ ต่อมาเรื่องของ การเงินนะครับมี8เหรียญ9เหรียญการเงินดีอยู่แล้ว โดยเฉพาะท่านที่ทำงานเป็นรายได้ของตัวเองอ่ะไม่ได้เป็นลูกจ้างลูกน้องใครอ่ะ8ดาบเนี่ยไอ้8เหรียญเนี่ย เริ่มจากไม่มีเริ่มจากศูนย์จนมีได้อะนะครับ ตอนนี้ถ้าคิดจะทำอะไรจะเริ่มต้นก็ทำนะครับมันอยู่ที่ท่านแหละจะตัดสินใจ จัสติกเนี่ย ถ้ามือขวาเขาถือดาบมันใช้อารมณ์มือซ้ายก็ถือตาช่างมันคือใช้เหตุผล ย้ำอีกครั้งว่าใช้เหตุและผลสติทัศนคติความคิด passion ด้วย <laughs> ให้มันเหมาะสมสมดุลนะครับตอนนี้กำลังเอาชนะใจตัวเองอยู่นะครับการงานไม่น่าจะมีปัญหาหรอก มีปัญหาตรงการที่เจรจาคนอื่นไม่รู้เรื่องท่านก็ให้ผู้หญิงคนนี้หรือไม่ก็ใครสักคนหนึ่งเป็นตัวประสานงานเพื่อจะได้ ราบรื่นลุล่วงมาได้ดีเรื่องงานของท่านนะครับการงานกับการเงินถือว่าดีนะครับอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากนะครับแต่ใจร้อนแล้วกันถ้าท่านเป็นนักรบมาใจร้อนไปเถอะ เนี่ยถ้าท่านเป็น นัก สู้เป็นอะไรเงี้ยใช่แจ็คดาบเนี่ยฟันหัวแบะใครขวางไม่ได้หรอกตอนนี้แม่งร้อนสุดๆร้อนอกร้อนใจร้อนอะไรก็ไม่รู้ร้อนจังนี่มันหน้าหนาวนะ หยุดร้อนเพราะมันคือหน้าหนาวนะ ต่อมาเรื่องความรักนะครับเรื่องความรักมี8ถ้วยอันเดียว เนี่ยคือมันไม่ได้ ความรักมันเหมือนเป็นอะไรที่ จะเรียกว่าอะไรของตายอ่ะจะเรียกว่า ของที่แม่งมีอยู่ถ้าใครมีอยู่ก็มีอยู่อ่ะความรักมันไม่ได้ให้ความสำคัญเท่าไหร่ มันตอนนี้ความสำคัญไม่ได้จับที่ความรักนะครับมันก็เหมือนหมางเมินกันห่างเหินกัน จริงๆก็มันก็เป็นเรื่องที่ดีอ่ะ ตอนที่ช่วงคุณร้อนไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงผู้ชายเนี่ยคุณร้อนเนี่ยคนใกล้ตัวก็จะโดนก่อนเพราะฉะนั้นห่างๆกันไว้บ้างนะครับห่างๆไว้นานๆเจอกันที จะพบหน้ากัน น้อยๆนะครับ เวลามันอยู่ไอ้8ถ้วยเนี่ยเรื่องของความรักเนี่ยถ้ามัน อยู่ด้วยกันนานๆมันก็จะรู้สึก น่าเบื่อว่ะ รำคาญว่ะ หงุดหงิดเงี้ยใช่แต่ถ้าเกิดมันห่างๆไกลไม่ค่อยเจอกันไม่ค่อยพบกันนั่นแหละมันจะคิดถึงกันจะรักกันช่วงนั้น8มันก็เลยมีความหมายคาราคาซังไม่ใช่อภัพไม่ใช่อภัพรักนะบางคนไปตีความว่าเป็นอภัพรักนึง มันก็มีสิทธิ์เขาจะตีความแต่ผมมันไม่เรียกว่าอภัพรักเรียกว่า พักดีกว่าพักความรักชั่วครู่วางไว้สักหน่อยวางไว้ก่อนนะครับ อ่ะต่อมาเรื่องสุขภาพนะครับ <coughs> สุขภาพก็ถ้าขึ้นเป็นดาบอะบอกได้เลยว่ามันสุขภาพมันแข็งแรงดีมันไม่เป็นอะไรหรอก ก็มีเรื่องรั้นเรื่องทะเลาะเรื่องมีปากมีเสียง ขัดอกขัดใจมีแค่นั้นนะครับควีนไม้เท้าเป็นตัวสรุปให้ท่านกระตือรือร้นในสิ่งที่ท่านคิดว่า ได้และดี ทำไปแล้วเกิดผลดีถ้าลงมือทำมันต้องได้อะไรไม่ดีๆกลับมา สิ่งที่ท่านคิดอยู่ท่านตัดสินใจด้วยเหตุและผลและลงมือทำนะครับทำอย่างจริงจังและเชื่อมั่น ไม่ได้ทำอย่างมีอคตินะครับมันตีความได้สองอย่างนะมันเป็นด้านบวกหมายถึงว่าท่านเชื่อมั่นในสิ่งที่ท่านเป็นอยู่แล้วท่านมีพละกำลังสติสมองร่างกายดีท่านมีจิตใจที่เข้มแข็งกล้าแกร่งอยู่แล้ว ขาดการตัดสินใจขาดจังหวะ <coughs> จังหวะที่เหมาะสมปุ๊บ แค่นั้นเอง เหมือนรอจังหวะเหมาะสมนะครับวันนี้ถ้ามันติดขัดมันต้องมีคนช่วยเจรจานะครับมีคนช่วยพูด เก้าเหรียญนี่ก็นารีอุปถัมภ์อีกแล้ว แจกแหลกแจกแหลก อ่ะนี่คือภาพรวมของคนที่เกิดวันพฤหัสบดี ประจำวันที่ 26 ธันวาคม 2567 นะครับ สิ่งใดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะครับถ้า มีอะไรพูดให้ท่านขัดเคืองใจ เลอะเทอะไปบ้างอะไรก็ เชื่อเถอะว่ามันเลอะเทอะจริงๆมันไม่ได้แกล้ง มัน <laughs> เป็นคนเลอะเทอะ ไม่เป็นไรจะเทอะก็หาผ้าถูใบ ไม้ถูพื้นมาเช็ดเช็ดซะจะได้ไม่ต้องเลอะ ก็ขอให้ทุกท่านพบเจอแต่สิ่งดีๆนะครับ มีมรดกตกทอดอะไรมาถึงท่านท่านอาจได้รับเงินได้สินทรัพย์โดยคาดไม่ถึงก็ได้กงล้อโชคลาภนะครับ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่าน ดูแลรักษา เคารพนับถือศรัทธานะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านั้นให้คุ้มครองท่านให้ปลอดภัยแคล้วคลาดจากอันตรายต่างๆมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีความสุขในการดำเนินชีวิตนะครับว่าท่านจะทำอะไรก็ขอให้สมหวังนะครับ ขอให้พบกับความโชคดีทุกๆด้านนะครับครับ นะครับ สวัสดีท่านที่เข้ามาชมใหม่นะครับขอบคุณทุกท่านที่ชมจนจบคลิปนี้นะครับ ช่วยกันฝากนะครับฝาก ขอร้องเลยดีกว่าขอร้องช่วยกดไลค์กดแชร์ <coughs> กดติดตามนะครับเพื่อให้ช่องมัน เปิดการมองเห็นเยอะขึ้นนะครับเราจะได้ มีผู้คนมาชมมากขึ้นแล้วเราก็จะได้สร้างบารมีด้วยกันนะครับ ก็คือการช่วยเหลือผู้อื่นนะครับช่วยเหลือผู้อื่นในไม่ว่าทางตรงทางอ้อมถ้ามีความปรารถนาที่จะช่วยอานิสงส์ก็จะเกิดท่านจะได้ทานบารมีนะครับขอทุกท่านมีความสุขมากๆนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ